สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิวบัตร Twobefriend my oil pastel set นะ มีทั้งหมด สิบสอง บัตรเลยนะเนี่ย แถมมีแต่บัตรน่ารักน่ารักใช้ง่ายด้วย Texture และลายเส้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสาธิตวิธีใช้งานให้ดูกัน ด้วยการวาดภาพวิวทิวทัศน์แบบง่ายๆสบายๆเลยนะ ก็จะวาดเป็นเนินภูเขาแล้วก็มีต้นไม้ดอกไม้เล็กๆน้อยๆนะครับผม แล้วก็บัตรที่ผมกำลังใช้ระบายเนินเขาอยู่เนี่ยก็จะเป็นเบอร์ศูนย์สองนะทุกคน เราก็ใช้สีเดียวไปเลยนะ แต่เราแค่ผ่อนน้ำหนักหนักบ้างเบาบ้างเพื่อให้มันเกิด พื้นสีที่มีความต่างระดับกันนะ พยายามระบายไปทิศทางเดียวกันนะทุกคน ถ้ามันเป็นแนวนอนแล้วก็ระบายเป็นแนวนอนไปให้หมดเลยนะ มันจะได้ดู smooth ต่อมาผมก็จะใช้เป็นสีฟ้านะ แล้วก็ยังเป็นบัตรเบอร์ ศูนย์สองอยู่ในการทำท้องฟ้า อันนี้ผมก็จะระบายเป็นแนวนอนเหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมเรื่องการควบคุมน้ำหนักด้วยนะทุกคน อย่าไปใช้น้ำหนักเดียวกันทั้งภาพ ไม่งั้นเดี๋ยวภาพมันจะดูไม่มีมิติ แล้วก็ใช้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่ง ตอนนี้ผมก็จะใส่เป็นก้อนเมฆลงไปนะ ก็แต้มๆจุดๆให้มันเป็นดวงๆกลมๆ แล้วก็ใช้แบบว่า อันนี้ผมจะไม่ระบายเป็นเส้นๆแนวนอนอะไรแล้ว ผมอาจจะใช้เป็นแบบวนปากกาเป็นวงกลมหมุนๆไปเรื่อยๆนะทุกคน ให้มันดูเป็นก้อนเมฆที่นุ่มๆเป็นก้อนๆ การวาดภาพอะไรแบบนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกเลยนะทุกคน ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของเราเลย เราถนัดแบบไหนเราก็ใช้งานมันแบบนั้น ไม่ต้องไปฟิกแบบเฮ้ยโหทำไม่เหมือนคนนี้ทำไม่เหมือนคนนั้นเลย ไม่เป็นไรนะทุกคน เราก็ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวทุกคนก็จะค้นพบลายเส้นที่ตัวเองชื่นชอบแล้วก็ถนัดที่สุดนะ ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นเบอร์ศูนย์แปดนะทุกคนในการทำต้นไม้ขึ้นมา ผมก็จะขีดเป็นแบบว่าขีดทีละเส้นนะ ถ้าเป็นต้นไม้แบบว่าอันนี้เป็นต้นสนใช่ไหม ใช่ แล้วก็เวลาเราวาดต้นไม้เนี่ยเราไม่ต้องระบายจนมันทึบทั้งหมดนะ เราจะแบบว่าให้มันมีช่องว่างให้เห็นสีขาวเป็นแบบ โป่งๆไว้ เพราะว่าต้นไม้มันก็ มีช่องว่างช่องโหว่ให้แสงผ่านไปผ่านมานะ เราก็เลยไม่ต้องระบายจนมันทึบมากเกินไป แล้วก็จะเพิ่มความเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะในการทำ แสงเงาบนต้นไม้ของเรา ผมก็จะให้แสงมาจากทางขวา เราก็เลยต้องสร้างเงาจากทางซ้ายของต้นไม้นะทุกคน ก็ขีดเป็นเส้นๆเหมือนเดิมเลย ก็ยังใช้บัตรตัวเดิมที่ วาดต้นไม้นี่แหละ ก็เป็นเบอร์ศูนย์แปดครับ ต่อมาผมจะวาดดอกไม้นะ อันนี้ก็คิดว่าเป็นดอกทิวลิปแล้วกัน ผมก็จะใช้เป็น เบอร์ศูนย์เจ็ดเนี่ยในการ วาดดอกไม้ขึ้นมา ก็ถ้าใครวาดดอกทิวลิปไม่ถูกก็นึกถึงรูปหัวใจฮะทุกคน แล้วก็เลือกสี แบบว่าพีชพีชชมพูชมพูตุ่นๆเนี่ย ก็วาดเป็นหัวใจขึ้นมาแล้วเราก็ใส่ก้านเขียวๆเข้าไปแค่นี้ก็เป็นดอกทิวลิปให้เรา ได้อย่างง่ายดายเลยนะทุกคน แล้วก็จะใช้สีเขียวเข้มๆเลยนะ ทำก้านของดอกไม้ ก้านดอกไม้เนี่ยผมก็จะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาเอาไว้ใต้ layer ของดอกไม้นะทุกคน ก็สำหรับใบไม้ของดอกทิวลิปเนี่ยมันก็จะมีความเรียวยาวนะ ก็วาดง่ายมากๆ ทุกคนก็ลองไปฝึกวาดกันดูได้นะ ดอกทิวลิปผมแนะนำเลย และผมก็จะทำการจุดสีขาวลงไปเพื่อที่จะให้ได้รู้กันว่าอันนี้คือ กลุ่มดอกไม้ที่อยู่ไกลๆนะ มันเลยเห็นเป็นดอกจุดๆๆๆ แล้วก็ใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะ ในการ วาดก้อนหินขึ้นมาสักก้อน สองก้อน สามก้อนนะทุกคน มันก็จะได้ให้ภาพนี้ไม่ดู โล่งจนเกินไป แล้วก็ใส่เงาให้น้องก้อนหินเราด้วย แล้วผมก็จะใช้บัตรเบนสีน่ะ เอามาเบนเงาก้อนหินให้มันเข้ากันมากขึ้นนะ ดูกันไปเพลินๆเลยนะทุกคน การได้วาดภาพวิวอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็รู้สึกผ่อนคลายดีเหมือนกันนะ เนื่องจากผมเองก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านสักเท่าไหร่ พอมาวาดภาพอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ เหมือนการได้ออกไปเที่ยวในโลกจินตนาการอยู่นะ รู้สึกผ่อนคลายดี เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณมากฮะ